ไม่ได้ละไม่ชมละชมมากเดี๋ยวเหลือง ข้างหน้าด้วยก็ได้ข้างหน้าบอกข้างหน้าล่ะไม่ชมข้างหน้าเลย เพลงบ่ายสองครับผมอยากจะบอกว่ามันเป็นเพลงที่ เขาเรียกว่าเป็นเพลงที่มีความสำคัญต่อผมมากๆเพราะฉะนั้นผมก็อยากให้คนสำคัญมาร้องเพลงสำคัญของผม พวกคุณไง ร้องพร้อมๆกันนะ บ่ายสองครับ ข้างหลังอีกรอบหนึ่ง ข้างหน้า พร้อมกัน โว้โว้ ฉันรักเธอหมดใจ แต่ว่าพรุ่งนี้เธอ ไม่สนใจ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มใหม่ ไม่เปลี่ยนผันไปเพราะว่าใจ ต้องการแค่เธอผู้เดียว ดูคือ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากฮะ เออ จะว่าไปมัน มันตื่นเต้นตรงไหนรู้ไหมครับคอนเสิร์ตครั้งนี้ มันตื่นเต้นตรงที่ผมแต่งตัวแบบนี้ขึ้นมาร้องเพลงแล้วก็คุณแต่งตัวแบบนี้ขึ้นมาดูผม มันมันเป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่แปลกมากข้างหลังร้อนเหรอครับเอาป้ายไฟผมพัดใหญ่เลยนั่นน่ะ โอ้ย พูดเบาๆก็ได้ ถ้าพูดถึง การแต่งคอสเพลย์ จุดเริ่มต้นของผมมันน่าจะเริ่มมาจาก ไม่สิไม่สิ ตอนนั้นเราชอบดูการ์ตูนก็จริงนะครับแต่ยังไม่ขนาดแบบอยากแต่งชุดคอสเพลย์ไง มันเริ่มน่าจะเริ่มตอนออกจากบ้านมาครับ ออกจากบ้านมามี มีงานงานหนึ่งมาทาบทามผม คชา สนใจเป็นพรีเซนเตอร์เกมออนไลน์ไหม ดวงตาณตอนนั้นคือแบบ คุณเอาจริงๆคนเล่นเกมอย่างผมปกติก็จะซื้อพวกนิตยสารเกมมาอ่านเห็นแบบโอ้ยนู่นนี่นั่นอยู่ในอยู่ในนิตยสารน่ะ ซูไม่ใช่นิตยสารเกมครับ ข้างหลังไม่ต้องหัวเราะเลย ข้างหลังคืออะไร อย่างกระทำอย่างทำอย่างกับไม่เคยอ่าน เฮ้ยเอาจริงๆข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งคือคุณเชื่อเลยครับว่าเราไม่ได้ซื้อมาดูข้างในมันจะมี มัน มันมีเก็บความรู้ข้างในอีกเยอะแยะมากมาย คนที่โอ้โหเนี่ยแสดงว่าไม่เคยอ่านใช่ไหมไม่เชื่อถามตอนตอนครับ เฮ้ยไม่เป็นไรพ่อมาเดี๋ยวพี่เคลียร์กับพ่อเองบอกเขาไป โอเค กลับมาก่อนออกจากสวนสัตว์มาก่อน แต่งคอสเพลย์ครั้งแรกครับได้เป็นพรีเซนเตอร์เกม Magic World ทู Online ตื่นเต้นมากโอ้ยชุดอะไรวะไม่เคยใส่แล้วก็ได้มีเขาเรียกว่า photobook เป็นของตัวเองซึ่งหลายๆคนก็มีเขาเรียกว่า ไว้ในครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นทำให้ผม เนี่ยแหละถึงเขาเป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็เพลงนะครับของเกม Magic World ทู ก็มีออกมาเหมือนกันซึ่ง ผมนึกได้ว่าผมไม่ค่อยได้ร้องมันเท่าไหร่ ถ้าไม่ใช่งานเกม เพราะฉะนั้นวันนี้แต่งตัวมาอย่างนี้แล้ว คนดูก็แต่งตัวมาอย่างนี้แล้ว ลองมารื้อฟื้นความหลังกันไหมครับ